อันนี้
ใครอยากได้พระกริ่งพระสิริมงคลเดินเข้ามา
งานลอยกระทง วัดสิริมงคลสมุทรสาครนะคะ
ทำบุญร้อยบาท เพื่อสมนาคุณแด่ท่าน ได้นำไปสักการะบูชา แวะเวียนเข้ามา เหลือจำนวนจำกัดเท่านี้แหละที่หน้าผมเนี่ยในพานเนี่ย คนละองค์คนละองค์เดี๋ยวก็หมดนะเดี๋ยวก็หมด
วัดนี้คนวัดคนไม่แน่นนะคะ ไม่เหมือนวัดบางปลาวัดบางปลาแน่นมาก
เออมาเอามาเอาไป ใครอยากได้มาเอาไปติดพระป่าร้อยเอาไปเลยองค์หนึ่ง
เพราะว่าวัดบางปลานี่จะติดถนนนะคะ
ร้อยหนึ่งเอาไปเลยองค์หนึ่ง
ติดถนนใหญ่
นะ
แต่วัดสิรินี่จะอยู่ในซอย
อ่าติดพระป่าเลย
ข้างใน
เออ
ก็จะมีแต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนพื้นที่มา
ใครอยากได้มาเอาติดพระป่าที่ฐานเลยเอา
วิวสวยๆตรงนี้วิวสวย
ถือไว้เลยไปติดพระป่า
ที่ลอยกระทง
ใกล้จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วใครอยากได้เลยใครอยากได้ นะแวะเข้ามาได้นะครับแวะเข้ามาได้
ไปหาที่ลอยกระทง
ทำบุญร้อยบาทไปที่หมด ใครอยากได้นะครับพระกริ่ง ทำบุญร้อยบาทเหลือไม่มากนะเอาเอาเลย ไปติดพระ ไปติดพระป่าเลยครับ ใครอยากได้เชิญนะครับใครอยากได้
ลูกชายลอยที่วัดบางปลาไปแล้วนะคะ
เออเดินละมากตาหน่อยนะ
คนแน่นมากไปเข้าแถว
เหลือเท่านี้
เข้าแถวปล่อยกระทง
เดินมากตาหน่อย
ให้หมดทันทีองค์ละร้อยองค์ละร้อย
จุดธูปจุดเทียนข้างบนนะโยม
พระมันอุตส่าห์ไปค้นกุฏิมานะครับ
ไม่วัดศรีเมืองไหม
ไปค้นกุฏิผมให้ไปค้นกุฏิมา
เอ๊ะจะน้ำ
เออโยมจุดธูปข้างบนนะโยมจุดธูปจุด
ทำไมไม่มีคนวัดศรีเมือง ไม่ใช่เหรอ
ดูค่ะน้ำตรงนู้นนะ
เทียน
ตรงลงอยู่นู่น
เหลือจะมาฝังลูกนิมิตแล้วก็จะเก็บไว้
ท่าลงอยู่นู่นนะคะ
อ่าก็จุดพลุที่วัดบางปลาจุดพลุละ
เก็บไว้เป็นสมบัติของวัดแต่วันนี้ ตั้งใจ ให้ท่านได้ทำบุญร้อยหนึ่งไปบูชา
ตรงไฟสว่างสว่างนั่นคือวัดบางปลานะครับ
จึงแจก
ที่เราไปลอยกระทง
แจกให้ทำวัดสิริมงคลใครทำบุญร้อยบาทมารับไป
เข็มสวยสวย
นะ ใครจะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสามทุ่มดนตรีจะแสดงแล้ว
เข็มสวยสวย
ผมก็จะงดการใช้เสียงครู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  เออเราพูดกัน เราพูดกันเก่ง เออ เชิญนะครับ ใครอยากได้ พระกริ่ง ประเดี๋ยวจะได้ไปชมดนตรีกันมาทำบุญ องค์ละร้อยบาท เหลืออยู่ประมาณสิบห้าองค์ สิบห้าองค์เท่านั้นครับ ทำบุญร้อยบาทเอาไปนะครับ
ด้านล่างก็ทำเวลาอธิษฐานด้านบนได้นะครับเช็คอินด้านบนได้
เรียนมาจากเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพพระกริ่งหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งองค์
ด้านหน้าเรามีที่เช็คอินนะครับทางวัดเราจัดให้เรียบร้อยแล้วครับท่านเราลอยเสร็จขึ้นมาเลยนะครับ
เป็นเจ้าของมาจองเป็นเจ้าภาพ พระกริ่ง องค์ละหนึ่งร้อยบาท
ท่านที่ลอยกันเสร็จแล้วก็ขึ้นไปขอพรหลวงพ่อสิริมงคลหรือหลวงพ่อหยกขาวได้นะครับ
เหลือเก้าองค์แล้วนะครับ เหลือเก้าองค์แล้ว เหลือไม่มากแล้ว
อ่ะลอยไปเลยค่ะ
ทางวัดสิริมงคลเราจัดไว้ให้แล้วนะครับ
โหน้ำแรงมากเลยลูก
ให้หมด
หรือจะไปติด
อ่ะลงไปข้างล่างลงลงไปข้างล่างเออ
พระป่าลอยฟ้า
ของเก่าของวัดที่พระไปค้นมาเมื่อกี้
เรามีพระป่าลอยฟ้าด้านบนด้วยนะครับ
เออ
หรือจะ
ให้
เอ
ถ่ายรูป
พระไปค้น
อไปแล้วนะจ๊ะกระทง
ทางวัดเราก็จัดให้แล้วสถานที่ถ่ายรูปด้านล่าง
ได้ไปเอานี้หมดนะหมดเลย
มีพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ขอเพียงให้พ่อแม่พี่น้องของเรา
เดี๋ยวจะเดินก่อนเดี๋ยวหนีไปแสดงอยากให้ท่าน
จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นลงให้เป็นระเบียบนะครับ
ได้จับเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพพระกริ่งปีห้าเจ็ดนะ
น้ำแรงทุกคน
ปีห้าเจ็ดทำบุญร้อยบาท
ท่านที่มีกระทงก็ไปยืนต่อแถวได้เลยนะครับ
ทำบุญร้อยบาทนะ
เราไปเป็นแถวนะครับแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ
แวะเข้ามา
เราอย่าแตกแถวนะครับอย่า
แวะเข้ามาติดพระป่าลอยฟ้าร้อยบาทเอาไป
เราแถวตอนเรียงหนึ่งให้เป็นระเบียบด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากครับ
เอาไปเลย
จัดแถวตอนเรียงหนึ่งเลยครับ
เป็นพระกริ่งเก่า
เราจะได้ลงให้เป็นระเบียบนะครับ
เก่า
ลงสิบขึ้นสิบนะครับฟังเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนนะครับ
เออพระกริ่งเก่าแก่ร้อยบาทเดินเข้ามา
โอ้โห
ใครอยากได้ไปบูชาเชิญนะ
นะ โอ้โห
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลย
โซดา แดงโซดา
อธิษฐานกันให้ครบจบกันให้ถ้วน
อ่ะลงไปแล้วครับต่อแถวต่อแถวยืนต่อแถวนะครับโอ้กราบขอบพระคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
พระกริ่งเหลือเก้าองค์ เหลือเก้าองค์
ของเมียนมาหรือคนมอญหรือคนไทยของเราก็แล้วแต่นะครับ
ใครอยากได้องค์ละหนึ่งร้อยเออพระกริ่งพระสิริมงคล
ที่มีจิตศรัทธามากันคืนนี้นะครับ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เดี๋ยวเราลอยกระทงเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ
เอออธิษฐานได้ดีคุณนาย
ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อสิริ
นะ